Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีมีนนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน ว่าในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก รวมไปถึงเรื่องทั่วๆไปของชาวราศีมีน ประจำเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แต่เราจะดูในส่วนของอดีต ปัจจุบัน แล้วก็อนาคตนะคะ รวมไปถึงสรุปไพ่ให้กับชาวราศีมีนด้วยนะ โอเค เราจะดูในส่วนของอดีตก่อนเลย ไพ่ใบแรกนะคะ จะมีการวนกลับมาของสิ่งเก่าๆนะคะ รวมถึงในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีมีนนะคะ เป็นการที่ หมุนเงินเดือนชนเดือนอะไรประมาณนี้ ถือว่าหมุนเงินหนักอยู่พอสมควรนะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะ ต่อมาก็เป็น Page of Swords แล้วก็ The Devil ไพ่ไม้นะ รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีมีนนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันนะ ในชีวิตของคุณนะคะ เรามาอธิบายจากไพ่ใบแรกกันดีกว่านะคะ คือไพ่ใบนี้นะ มันแสดงให้เห็นว่าชาวราศีมีนนะ ในช่วงระยะเวลาหนึ่งในอดีตนั่นแหละค่ะ คือเป็นคนที่หมุนเงินนะ หมุนเงินไม่ว่าจะใช้จ่ายในครอบครัว หรือว่าจะใช้จ่ายแบบ ใช้หนี้สินหรือว่าอะไรก็ตามเกือบจะไม่ชนเดือนนะคะ แต่ก็มีการหมุนเงินได้ เก่งนะ ถือว่าเป็นคนที่หมุนเงินเก่งนะคะ เอาเงินตรงนั้นตรงนี้มาใส่ตรงนี้เพื่อที่จะให้มันหมุนได้อยู่ใน ช่วงอดีตที่ผ่านมา ก็ถือว่าเก่งในระดับหนึ่งนะ ชาวราศีมีนนะคะ ต่อมา Page of Swords นะคะ แสดงให้เห็นว่าชาวราศีมีน รู้สึกว่าเคยคบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าหรือเปล่านะคะ ถ้าชาวราศีมีนนะ เคยคบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่านะ คนคนนั้นจะเป็นคนที่ดื้อรั้นหน่อยนะ เขาจะเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองนะคะ หรือมีนิสัยเป็นเด็กก็ได้ ไม่จำเป็นต้องอายุน้อยกว่านะ อายุเท่าไหร่ก็ตามนะคะ แต่เขาเหมือนมีนิสัยความเป็นเด็กนะคะ มีความดื้อรั้น เอาแต่ใจตัวเองอยู่พอสมควรนะคะ สำหรับบุคคลคนคนนี้ ต่อมานะคะ The Devil แสดงให้เห็นว่าชาวราศีมีนนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาเคยคบหาดูใจกับชาวราศี มังกร หรือกำลังคบหาดูใจกับชาวราศีมังกรอยู่ก็ได้นะคะ ในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะ ในอดีตที่ผ่านมาเนาะ รู้สึกว่าชาวราศีมีนนะในอดีตที่ผ่านมาคุณรู้ตัวว่าตัวคุณเองมีความลุ่มหลงนะคะความรักครั้งที่ผ่านมามันเป็นความลุ่มหลงความมัวเมานะคะบางคนอาจจะมีการลุ่มหลงไปในบางสิ่งบางอย่างรวมถึงอบายมุขการพนันหรือว่าเป็นการ ดื่มสุรายาเมาอะไรประมาณนี้นะคะเป็นการลุ่มหลงไปในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีมีนสำหรับบางท่านนะอันนี้อ่านไพ่แบบรวมๆนะคะ ถ้าไม่ใช่ตัวเองก็ไม่ต้องตกใจนะมันเป็นไพ่ในอดีตนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ไม้ที่มันแสดงให้เห็นว่าไพ่ใบนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันในชีวิตของคุณในอดีตที่ผ่านมานะคะบางคนอาจจะมีการขยับขยายสาขาขยับขยายธุรกิจให้มันมี สาขาเยอะกว่าเดิมอะไรประมาณนี้นะคะมันเกี่ยวกับการทำงานของคุณนะคะบางคนมีการเปลี่ยนแปลงการทำงานอย่างรวดเร็วมากนะ บางคนอาจจะทำงานช่วงนี้เป็นติดติดขัดขัดหรือว่ายังไงนะคะแต่มันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันดีขึ้นมาเลยอะไรประมาณนี้นะคะจากที่ดีๆอยู่ก็แย่ลงไปเลยทันทีทันใด อย่างเงี้ยนะคะถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันในเรื่องสายงานของชาวราศีมีน นะคะ ต่อมาไพ่เดทนะคะมันเป็นไพ่ประจำตัวของชาวราศีพิจิกนะ ก็รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศี มีนบางท่านมีการคบหาดูใจกับชาวราศีพิจิก นะคะ เป็นการคบกันแบบ อาจจะมีการลุ่มหลงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะเป็นการแบบเหมือนจะจบกันไปแล้วนะหรือว่าห่างๆกันไปแล้วนะกับชาวราศีพิจิกนะคะ รู้สึกว่าชาวราศีมีนนะบางท่านนะคะมีการ move on แล้วนะคะจากการที่เจ็บหรือว่าได้เรียนรู้ที่จะกลับมารักตัวเองมากขึ้น แล้วคุณได้รู้แล้วว่าวันนี้คุณควรจะ move on นะคะทำตัวเองให้สวยทำตัวเองให้หล่อนะคะทำให้ตัวเองมีคุณค่านะคะ แล้วคุณ move on ได้อย่างสวยค่ะไม่ใช่ move on เป็นวงกลมนะ move on เป็นเส้นตรงนะคะขอเป็นกำลังใจให้ โอเคเราจะมาดูในส่วนของไพ่ปัจจุบัน ของชาวราศี มีน นะคะ ขอดูไพ่ชาวราศีมีนในปัจจุบันนะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย Strength The Magician The Lover มีรักโลภโกรธหลงด้วยนะ Temperance และก็ Page of Cups นะคะ ทั้ง 5 ใบนี้มีความหมายที่แตกต่างกัน แต่มันมีบางสิ่งบางอย่างที่เชื่อมโยงกันนะคะในปัจจุบันของชาวราศีมีนนะคะ เริ่มต้นที่ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นไพ่ Strength ไพ่ Strength มันแสดงให้เห็นว่าชาวราศีมีนบางท่านนะคะ มีการคบหาดูใจกับชาวราศีสิงห์อยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ เพราะว่ามันขึ้นในส่วนของไพ่ปัจจุบันนะคะ รู้สึกว่าชาวราศีมีนในปัจจุบันนี้เป็นคนที่อ่อนโยนในภายนอกนะคะ แต่ภายในจิตใจเข้มแข็งมากนะ เขาเรียกว่าอ่อนนอกแข็งในเนาะ เป็นคนที่โอบอ้อมอารีอ่อนน้อมนะคะ บางคนอาจจะคิดว่าโอ้คนคนนี้คงไม่สู้คนหรอก ที่ไหนได้ชาวราศีมีนนั้นเป็นคนที่อ่อนนอกแต่แข็งในนะ อย่าประมาทนะสำหรับชาวราศีมีน เขามีอะไรดีๆ เขามีเสน่ห์ เขามีในสิ่งที่น่าค้นหา เมื่อคุณได้รู้ตัวตนที่แท้จริงของเขาแล้วคุณจะทึ่งนะคะ เพราะว่าชาวราศีมีนนั้น มีความรู้สึกว่าข้างนอกนะอ่อนโยนนะ มีจิตใจอบอ้อมอารีล่ะนะคะ The Magician นะคะ แสดงให้เห็นว่าชาวราศีมีนในช่วงปัจจุบันนี้เป็นคนที่ พูดจาสนทนาพาทีเก่งนะคะ พูดอะไรผู้คนก็มักจะฟังและก็เชื่อถือในคำพูดของคุณนะคะ เพราะคำพูดของคุณเป็นคนที่พูดและมีเสน่ห์มากในช่วงปัจจุบันนี้นะคะ ไปติดต่อสื่อสารในเรื่องของการพูดคุยเจรจาทางด้านธุรกิจคุณก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่าคุณได้ไพ่ The Magician ด้วยเนาะ แต่คุณก็ต้องรักษาคำพูดนะคะ เพราะว่ามันเป็นสัจจะอย่างหนึ่งเนาะ ถ้าคุณรักษาคำพูด ครั้งต่อไปจะมีคนนับหน้าถือตาเชื่อถือคุณ เชื่อในคำพูดของคุณมากขึ้น นะคะ คนที่ทำสายงานในเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เสียง ไม่ว่าจะครูบาอาจารย์ ดีเจ วีเจ อะไรต่างๆที่ต้องใช้เสียงในการประกอบอาชีพก็ประสบความสำเร็จดีนะคะ The Lover เป็นไพ่ประจำราศีเมถุนนะเหมือนมีคนสองคนอยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะ รู้สึกว่า ชาวราศีมีนบางท่านมีการคบหาดูใจกับชาวราศีเมถุนด้วย นะคะ แต่ ท่านใดที่คบหาดูใจกับชาวราศีเมถุนในช่วงปัจจุบันนี้นะคะจะมี ผู้ใหญ่นะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้ามามีอิทธิพลกับความรักครั้งนี้ของคุณทั้งสองคนเนาะเพราะว่าความรักครั้งนี้มันเปรียบเสมือนว่ามันเป็นรักโลภโกรธหลงเป็นกิเลสของมนุษย์โดยทั่วไปนะคะ แต่จะมีคนคนหนึ่งนะคะ ถือเป็นว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนาะจะเข้ามามีอิทธิพลกับความรักครั้งนี้ ต่อมานะคะ Temperance นะคะเป็นไพ่ประจำราศีธนู รู้สึกว่าชาวราศีมีนบางท่าน ในปัจจุบันนี้คบหาดูใจกับชาวราศีธนูนะคะ จากที่ดูไพ่นะชาวราศี มีนมีการคบหาดูใจกับชาวราศีสิงห์ และก็ชาวราศีเมถุนรวมไปถึงชาวราศีธนูด้วยนะคะเพราะว่ามันขึ้นไพ่ทั้ง3ราศีด้วยนะคะ อยากให้ชาวราศีมีนในช่วงนี้มีการ balance จิตใจทำจิตใจให้เย็นทำจิตใจให้แบบ balance ให้ดีที่สุดนะคะอาจจะมีการหงุดหงิดง่ายหน่อยนะในช่วงปัจจุบันนี้สำหรับชาวราศีมีนนะคะ และบางท่านนะคะมีเกณฑ์ที่จะโยกย้ายไปทำงานที่ใหม่นะคะทำงานใหม่ๆหรือมีการย้ายบ้านใหม่ย้ายเข้าไปบ้านใหม่อาจจะมีการทำบ้านเสร็จหรือว่าอะไรเงี้ยมีเกณฑ์ที่จะย้ายเข้าไปในช่วงนี้ นะคะต่อมา Page of Cup แสดงให้เห็นว่าชาวราศีมีนนะในช่วงนี้เป็นการแบบ จะมีใครนะ คนใดคนหนึ่งแอบสืบแอบส่องแอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของคุณนะคะ คนคนนี้นะมีบุคลิกที่ เขาเรียกว่าออกจะติดๆหน่อยนะเป็นพวกที่ชอบเกี่ยวกับงานศิลปิน งานการแสดงอะไรประมาณนี้นะคะเขาจะทำงานได้ดีงาน entertain อย่างนี้ นะคะบุคคลคนคนนี้นะคะรู้สึกว่าเขาจะเข้ามาสืบมาส่องทุกช่องทางเท่าที่จะส่องคุณได้นะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter หรือว่าอะไรต่างๆนานา นะคะไม่ว่าจะ สืบจากเพื่อนของคุณหรือว่าสืบจาก ช่องทางการส่องโซเชียลเน็ตเวิร์กอะไรต่างๆนะคะเขาว่าเขาต้องการที่จะติดตามชีวิตของคุณนะคะบุคคลคนนี้ที่กล่าวไปแล้วนะคะเขาเป็นคนที่ เป็นนัก entertain หรือว่าเป็นคนที่อาจจะมี เสียงหัวเราะนะคะเป็นคนที่ enjoy กับชีวิตนะสำหรับคนคนนี้ นะคะเขา แอบมองคุณอยู่แหละสำหรับชาวราศีมีนเนาะเขาก็ว่าจะติดตามว่าจะดูว่าคุณเป็นยังไงบ้างชีวิตของคุณน่าสนใจไหมอะไรเงี้ยจะเข้ามาจีบคุณยังไงอะไรประมาณนั้น นะคะโอเคเราจะมาดูในส่วนของอนาคตนะคะ future the future นะคะ ไพ่อนาคตของชาวราศีมีน ว้าวว้าว ชาวราศีมีนมีการเดินหันหลังให้กับใครหรือเปล่า Queen of Wands Page of Wands 5 ดาบ และก็ว้าวว้าวว้าวรู้สึกว่ามันจะมีความลับนะ The Moon นะคะ เรามาดูที่ไพ่ใบแรกนะคะที่เราถามไปว่า คุณเดินหันหลังให้กับอะไรนะคะในช่วงอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะ รู้สึกว่าชาวราศีมีนบางท่านนะเหน็ดเหนื่อยกับการที่จะต้องทุ่มเทความรักให้กับใครคนใดคนหนึ่งโดยที่เขาไม่เคยเห็นคุณค่าของคุณนะคะ ใครก็ตามที่ไม่เห็นคุณค่าเรานะคะแม้เราอยู่เพียง1วินาทีหรือเสี้ยววินาทีมันก็ถือว่าเป็นการเสียเวลามากพอแล้วนะคะกลับมารักตัวเองกลับมาโฟกัสกับชีวิตของตัวเองทำตัวเองให้สวยทำตัวเองให้หล่อให้เขาเสียดายกันดีกว่านะคะอย่าทำชีวิตให้หม่นหมองนะคะ แบบว่ากลับมารักตัวเองนะคะเดินหันหลังให้กับสิ่งที่รัก นั่นมันอาจจะมีการ หลงเหลือความรู้สึกดีๆให้แก่กันอยู่แต่ คุณจะพยายามที่จะหันหลังกลับมาโฟกัสกับตัวเองมากขึ้นนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีมีนด้วยเนาะ Queen of Wands นะคะแสดงให้เห็นว่าชาวราศีมีนนะในอนาคตนะคะเป็นคนที่ ถ้าเป็นคนเป็นผู้นำในองค์กรหรือทำงานสายงานต่างๆนะคะคุณชอบที่จะเป็นผู้นำนะคะมีความคิดสร้างสรรค์ มีความเขาเรียกว่าอะไร มีความคิดที่เป็นของตัวเองนะคะเชื่อมั่นในความรู้สึกความคิดของตัวเองนะคะว่า งานที่จะทำออกมานั้นจะประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง ต่อมา Page of Wands แสดงให้เห็นว่าชาวราศีมีนนั้นโฟกัสในเรื่องของการทำงาน มากเป็นพิเศษนะคะในอนาคตที่จะถึงนี้ โฟกัสในที่นี้คือโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าสิ่งนี้แหละมันจะทำเงินให้กับคุณนะคะเพราะว่าไพ่ไม้ มันจะเน้นแล้วก็โฟกัสไปในเรื่องของการทำงาน คุณเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีเสน่ห์นะ ยืนเฉยๆแล้วก็ทำท่าทางบุคลิกของคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะคะในเรื่องของการทำงานเป็นคนที่ดูเหมือนมีความน่าเชื่อถือนะคะมีความเป็นผู้นำนะคะมีความเชื่อมั่นว่าตัวเองจะทำได้นะคะโฟกัสในเรื่องการทำงานมากเนาะสำหรับชาวราศีมีน ต่อมาเป็นไพ่5ดาบนะคะแสดงให้เห็นว่าชาวราศีมีนเป็นคนที่ บางคนอาจจะมีทิฐินะ จะไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆในชีวิตของคุณไม่ว่าอุปสรรคมันจะเล็กใหญ่แค่ไหนนะคะ รู้สึกว่าถ้าคุณแพ้นั้น คุณก็ต้องโดนดูถูกประมาณนี้นะคะคุณจึงสู้หลังชนฝาหรือว่าอะไรก็ตามสู้เหมือนหมาจนตอกหรืออะไรก็ตามนะชาวราศีมีนจะไม่มีวันยอมแพ้เด็ดขาดนะคะในอนาคต รู้สึกว่าชาวราศีมีนก็จะมีทิฐิอยู่พอสมควรนะในเรื่องการต่อสู้ในการทำอะไรสักอย่างนะคะขอให้คุณลดทิฐิลงบ้างเนาะบางคนอาจจะมีคำแนะนำดีๆให้กับชาวราศีมีนนะคะขอค่อย รับคำแนะนำจากคนอื่นบ้างนะคะก็จะทำให้คุณลดทิฐิลงไปบ้างเนาะ ไพ่ใบต่อมานะคะเป็นไพ่ใบสุดท้าย The Moon แสดงให้เห็นว่าชาวราศีมีนนั้นนะคะไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะ จะมีความลับ ซึ่งกันและกันนะคะเป็นความลับที่ มันไม่สามารถเปิดเผยได้แล้ว คุณก็กลัวด้วยว่าความลับนี้มันจะถูกเปิดเผยนะ แม่หมอก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันความลับครั้งนี้มันคือความลับในเรื่องของอะไรนะ โอเคเราเปิดไพ่ดูเลยก็แล้วกันเนาะ จะได้ไม่ต้องค้างคาใจกันว่า ความลับ ที่ชาวราศีมีนกลัวที่จะถูกเปิดเผยนั้นคือความลับเรื่องอะไรเนาะ เราเปิดไพ่ให้เลยเนาะ ในเรื่องความรู้สึก นะคะ คุณรู้สึกว่าตัวคุณเองนะคะเบื่อหน่ายกับความรู้สึกที่แบบบางคนอาจจะคบกับแฟนมาเป็นระยะเวลานานนะอาจจะ มันไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นแล้วสำหรับบางคู่นะคะจึงรู้สึกว่ามีอะไรคุณไม่ค่อยปรึกษาแฟนนะในช่วงนี้นะคะ มันจะเป็นความลับในเรื่องของความรู้สึกมากกว่า นะคะ รู้สึกว่าจะเบื่อหน่ายตัวคนรักด้วยนะ ชาวราศีมีนในอนาคตขอให้ระมัดระวังความรู้สึกนี้นะคะ ที่มีกับคนรักของคุณนะคะอาจจะรู้สึกเบื่อเหนื่อยไม่อยากที่จะ อะไรกับความรักครั้งนี้นะคะแต่รู้สึกว่าคุณสองคนคบกันมาระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะสำหรับบางคนที่ คบกันมาเป็นระยะเวลานานนะคะทำให้รู้สึกแบบนี้ได้นะขอให้จัดการความรู้สึกดีๆด้วยเนาะ มันจึงทำให้เกิดความรู้สึกแบบไม่ค่อยปรึกษากันมีอะไรก็ เก็บเป็นความลับอะไรเงี้ยนะคะทำให้อาจจะมีปัญหาเรื้อรังกันได้สำหรับบางคู่เนาะ โอเคเราจะมาสรุปไพ่ ให้กับชาวราศีมีน ชาวราศีมีนนะ สรุปไพ่เลยนะคะ ครอบครัว happy Knight of Pentacles แล้วก็สี่ดาบนะคะ โอเคเราจะมาดูในส่วนของไพ่ครอบครัวนะคะคือไพ่10ถ้วย แสดงให้เห็นว่าชาวราศีมีนนะบางคนที่มีครอบครัวแล้วมีลูกแล้ว นะคะก็เป็นครอบครัวที่มีความสุขดีนะคะในช่วงนี้ นะคะ แล้วถ้าบางคนชาวราศีมีน ในอนาคตมีสิทธิ์ที่จะได้พบเจอกับคนที่ มีครอบครัวแล้วเข้ามาในชีวิตของชาวราศีมีนนะคะหรืออาจจะเข้ามาจีบหรือเข้ามา อะไรก็ตามนะคะทำดีกับคุณเพื่อให้คุณตายใจหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะก็ขอให้ระมัดระวังไว้ด้วยสืบให้ดีๆนะคะว่าเขามีครอบครัวแล้วหรือยังเขาแต่งงานแล้วหรือยังเนาะจะได้ไม่มีปัญหานะคะ ต่อมา Knight of Pentacles แสดงให้เห็นว่าชาวราศีมีนก็ เป็นคนที่เก็บเงินเก่งนะในช่วงนี้ก็หาเงินเก่งหมุนเงินเก่งนะคะ เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะใช้จ่ายเงินอย่างระมัดระวังมากนะในช่วงนี้นะคะสำหรับชาวราศีมีน ต่อมาเป็นไพ่สี่ดาบแสดงให้เห็นว่าชาวราศีมีนนั้นมีการหยุดพัก ไม่ว่าจะในเรื่องของ ความสัมพันธ์นะคะไม่ว่า คุณสองคนอาจจะมีการห่างๆกันสักพักหนึ่งนะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าเลิกกันนะมันไม่มีไพ่แบบว่าเลิกกันนะแต่มันมีความเบื่อหน่ายอยู่ในนั้นนะคะรู้สึกว่าคุณสองคนคบหากันมาเป็นช่วงระยะเวลานานแล้วมีอะไรก็ไม่ค่อยจะปรึกษากันมีอะไรก็เก็บไว้คนเดียวมีอะไรก็รู้สึกว่าจะมีความลับต่อกันเยอะนะในช่วงนี้นะคะไม่ว่าจะทั้งสองฝ่ายเลยแหละ นะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะถ้าใครชอบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ